สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะดำเนินการตามกฎหมายต่อนายสกุลธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเรียนเอสเซสเดเวล็อปเมนต์จำกัดหรือไม่อย่างไร
เหตุใดเรื่องนี้ จึงไม่มีการดำเนินการ ผมก็คิดว่า จะด้วยสาเหตุใดก็ตามนะครับ ก็เห็นด้วยที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ทราบว่าขณะนี้สำนวนอยู่ที่กองปราบนะครับ ก็จะได้รื้อฟื้นคดีขึ้นมาใหม่นะครับ
เรื่องนี้จับตามองฮะ นะต้องจับตามองตอนนี้ณปัจจุบันที่ผมทำคลิปเนี่ยยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหามีแต่ข่าวว่าจะมีการแจ้งข้อกล่าวหา พอแจ้งข้อกล่าวหาแล้วแน่นอนฮะเขาก็จะให้การปฏิเสธซึ่งหลักฐานพยานตัวบุคคลนะซึ่งจำคุกอยู่เนี่ยก็จะเป็นพยานปากสำคัญที่มัด เรื่องให้สินบนเจ้าหน้าที่ตามมาตรา 82 นะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นประเด็นที่ นะฮะมีคนสนใจแล้วก็โหวตกันมามากแหละ นะครับก็คือเรื่องของน้องของธนาธรนะตกลงมันยังไงเป็นมายังไงผมได้อธิบายไปคร่าวๆรอบหนึ่ง แต่คราวนี้มีรายงานจากสื่อมวลชนที่ผมอ้างอิงโดยฐานเศรษฐกิจเขาได้โพสต์ข้อความว่ากองปราบ จ่อจะแจ้งข้อหานะฮะสกุลธรจึงรุ่งเรืองกิจ ติดสินบน 20 ล้านเรื่องของคดีทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เราไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะฮะพี่แจ็ค นะฮะไปร้องที่จะเอาผิดตำรวจจนสุดท้ายกองปราบมีการเตรียมที่จะเอาผิดกับน้องชายของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
ข้าพเจ้า จึงใคร่ขอ สอบถามข้อเท็จจริงแทนพี่น้องประชาชนว่าเหตุใด พนักงานสอบสวน จึงไม่มีการสั่งฟ้องนายสกุลธรจึงรุ่งเรืองกิจ เพราะข้าพเจ้าสงสัยว่าอาจจะซ้ำรอยกรณีคดี บอสกระทิงแดงได้ จึงใคร่ขอความกระจ่างแจ้งจากท่านโดยเร็วที่สุด อันหนึ่ง บริษัทเรียนเอสเซส ดีเวล็อปเมนต์จำกัด ได้เปลี่ยนชื่อมาแล้วรวม 3 ครั้ง และขณะเกิดเหตุ ตามคำพิพากษานี้เมื่อเดือนมีนาคม 260 ถึงวันที่ 18 กันยายน 260 บริษัทเรียนเอสเซส ดีเวล็อปเมนต์จำกัดได้แสดงบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้น เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม 260 ลำดับที่ 1 นางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจลำดับที่ 2 คือนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะ ก้าวหน้า และ 6 นายสกุลธรจึงรุ่งเรืองกิจ ตามสำเนาเอกสารที่แนบมานี้ลำดับที่ 5 จึงกราบเรียนมาเพื่อประกอบเป็นข้อมูลในการพิจารณาข้าพเจ้าจึงขอให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ โปรดสอบสวนพนักงาน สอบสวนเจ้าของคดีและผู้กำกับสถานีตำรวจ ว่าเหตุใด จึงไม่ฟ้องนายสกุลธรจึงรุ่งเรืองกิจ และเมื่อมีคำพิพากษาประจักษ์ชัดเช่นนี้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะดำเนินการตามกฎหมายต่อนายสกุลธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเรียนเอสเซสเดเวล็อปเมนต์จำกัดหรือไม่อย่างไร จึงกราบเรียนมาเพื่อขอความกรุณาให้ท่านดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ ของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโดยด่วนที่สุด ซึ่งเป็นการ ติดสินบน ให้เงิน แก่ เจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ เป็นจำนวนถึง 20 ล้านบาท จากสินบนที่ตกลงกัน ตามที่ระบุในคำพิพากษา คือมีการตกลงกันที่จะให้เงินกันถึงจำนวน 500 ล้านบาท นี่ครับ ในคำพิพากษาได้ เขียนไว้อย่างชัดเจนว่าเพื่อให้บริษัทเรียนเอสเซส Development จำกัดได้สิทธิการเช่าที่ดินแปลงดังกล่าวโดยมีค่าตอบแทนจำนวน 500 ล้านบาทถ้วน แสดงว่าที่ดินดังกล่าวมีมูลค่า นับหมื่นล้านบาท ถึงกล้าจะจ่ายกันมากถึงเพียงนี้ และเป็นการติดสินบน เจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าน้องชายของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจจะกล้ากระทำการดังกล่าวนั้น
ให้มีการ ไม่ต้องไปประมูล500 ล้านบาทส่วนราคาเช่าจะเป็นกี่พันล้านอันนี้ยังไม่ทราบเพราะฉะนั้นสินบนตรงนี้จึงเป็นสินบน500 ล้านบาท แต่มีการจ่ายเบื้องต้นไป20 ล้านบาทการกระทำความผิดของจำเลยทั้งสองสำเร็จเรียบร้อยต่างกรรมต่างวาระแล้วก็หลายกระทงความนะครับศาลตัดสินจำคุกทั้งสอง คน6 ปี รับสารภาพ ก็ลดโทษกึ่งหนึ่งเหลือ3 ปีจำเลยยังอยู่ในเรือนจำ แต่ปรากฏว่า นายสกุลธรซึ่งเป็นผู้ ต้องสงสัยว่า เป็นผู้จ่ายเงินคือเป็นผู้จ่ายเงินจริงนะครับแต่ว่าจะต้องสงสัยว่าเป็นผู้ ใช้หรือผู้สนับสนุนหรือไม่เนี่ยยังไม่มีการดำเนินการในทางกฎหมาย แล้วก็ ไม่พบว่ามีการฟ้องคดีฉ้อโกงเรียกเงิน 20 ล้านบาทดังกล่าวคืนเพราะเงิน 20 ล้านบาทก็เป็นเรื่อง เงินใหญ่นะแต่ว่าไม่พบ แล้วก็ เจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้ฟ้องเฉพาะจำเลย2 คน เราก็เลยมีคำถามซึ่งสังคมก็ถามเหมือนกันนะครับ ว่าเหตุใดเรื่องนี้ จึงไม่มีการดำเนินการผมก็คิดว่า จะด้วยสาเหตุใดก็ตามนะครับก็เห็นด้วยที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ทราบว่าขณะนี้สำนวนอยู่ที่กองปราบนะครับก็จะได้รื้อฟื้นคดีขึ้นมาใหม่นะครับ ทั้งพยานหลักฐานที่เป็นเช็คพยานหลักฐานที่เป็นเอกสารสัญญา รวมถึงการให้ปากคำของจำเลยทั้งสองที่อยู่ในเรือนจำแล้วเนี่ย น่าจะเพียงพอนะครับรวมถึงอาจจะสอบเพิ่ม พนักงานที่เกี่ยวข้องว่าเรื่องนี้มีการใช้หรือให้การสนับสนุนซึ่งผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา 84 หรือไม่เพราะถือเป็นผู้ที่ต้องมีความผิดเท่ากับผู้กระทำการ
อะไรมา
เมื่อวานเชิญมาแล้วเมื่อวานเชิญอัยการมานะครับแต่ว่าเชิญอัยการมาเหมือนกับที่เราเชิญตำรวจเชิญศาลนะครับเมื่อวานผู้แทนสำนักงานอัยการโดยเป็นผู้ช่วยเลขาธิการสำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยท่านมาแล้วก็เราเชิญมาในเรื่องที่เราติดตามการชุมนุมนะครับในคดีความต่างๆซึ่งตอนนี้ทราบว่ามีมากกว่า171 คดีเนี่ยนะครับ
ผลไหมครับเหตุใดที่ไม่สั่งฟ้องน้องธนาธรโดยตรง
อ๋ออัยการยังเรื่องนี้ไม่ยัง
เรื่อง ไม่ได้ถาม
หาคดีตอนที่เชิญมาติดตามเรื่องการชุมนุมแต่ว่าได้ฝาก2ประเด็นคือประเด็นเรื่องคดีบอสเดิมรวมถึงการปฏิรูปกฎหมายตำรวจกับเรื่องการสอบสวนของอัยการ แล้วก็เลยติดตามคดีนี้ด้วยแล้วก็ขอให้ทาง สำนักงานอัยการท่านส่งคำตอบมาว่าเรื่องนี้คดีถ้ายังไม่ไปถึง ก็จะอยู่ชั้นตำรวจถ้าไปถึงแล้ว ท่านไม่ท่านถึงไม่ดำเนินการอันนี้ยังไม่ได้คำตอบ
ในเชิงปรากฏการณ์นะครับเราคงได้เห็นแล้วนะครับว่า ก็มีการไปร้องที่จะเอาผิดกับพนักงานสอบสวนที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ในสมัยนั้น นะครับตั้งแต่ปี 2561-62 ที่ผ่านมานะครับเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันในทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เรื่องที่ดิน แถวย่านลาดพร้าวนะปรากฏการณ์ของมันก็คือว่าตอนนี้กองปราบปรามก็เตรียมจ่อแจ้งข้อกล่าวหา นะครับชื่อสกุลธร นะครับจึงรุ่งเรืองกิจหลังจากถูกระบุในคำพิพากษาศาลคดีทุจริตปมให้เงิน 20 ล้านแก่เจ้าหน้าที่ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ นะครับเพื่อให้บริษัท Real Estate นะครับเช่าที่ดินขององค์การโทรศัพท์นะขออภัยย่านชิดลม นะครับ สำนักข่าวอิสลา นะครับได้อ้างอิงว่าความคืบหน้า กรณีที่บุคคลสาธารณะหลายรายตั้งข้อสังเกตถึง ไม่มีการดำเนินคดีกับสกุลธร จึงรุ่งเรืองกิจประธานเจ้าหน้าที่นะบริหารบริษัท Real Estate นะครับ Development จำกัดในฐานะเป็นผู้ให้สินบน ตามคำพิพากษาของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบสั่งลงโทษจำคุกนายประสิทธิ์ อภัยพลชาญอดีตเจ้าหน้าที่ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นชื่อเดิม นะครับและนาย สุรกิจตั้งวิทูลนิตนะครับสองจำเลยคดีปลอมแปลงเอกสารทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ในการอ้างแก่นายสกุลธรว่ามี สิทธิ์เข้าเช่าองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยหรือชิดลมโดยจำเลยทั้งสองรายอ้างว่าสามารถดำเนินการให้บริษัท Real Estate ได้ประโยชน์นะครับในการเช่าที่ดินโดยนายสกุลธรนะครับมีการจ่ายเงินตอบแทน500ล้านบาท โดยเบื้องต้นมีการจ่ายไปแล้ว3งวด รวม20ล้านบาท นะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับบริษัท Real Estate นั้น นะครับ เมื่อวันที่7ธันวาคมที่ผ่านมานะครับสำนักข่าวอิสลาได้ยืนยันข้อมูลจากแหล่งข่าวระดับสูง จากกองบังคับการปราบปรามหรือกองปราบ ถึงกรณีนี้ว่ากองปราบอาจจะมีการเรียกนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจมาแจ้งข้อกล่าวหานี้ แหล่งข่าวก็อ้างว่าภายหลังที่มีการวิจารณ์เหตุใดจึงไม่มีการดำเนินคดีกับนาย สกุลธรในฐานะผู้ให้สินบนในคดีนี้ ทั้งที่ในคำพิพากษาดังกล่าวระบุตอนหนึ่งว่านายสกุลธรเป็นผู้จ่ายเงิน ค่าดำเนินการจำเลยทั้งสองรวม20ล้านบาท นะครับแหล่งข่าวได้บอกกับสำนักข่าวอิสลาบอกว่า นะครับ การสอบสวนคดีนี้ทางกองปราบปรามดำเนินการสอบสวนมาตั้งแต่ปี 2560 เป็นทางลับนะครับจนได้ข้อมูล การกระทำความผิด ของเจ้าหน้าที่ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์รายดังกล่าว จึงเชิญสำนักทรัพย์สินมาเพื่อแจ้งความดำเนินคดีนะครับโดยระหว่างการสอบสวนนี้มีพันตำรวจเอกสุวัฒน์แสงนุ่ม ยศในสมัยนั้น นะครับ ปัจจุบันยศพลตำรวจตรีนะครับดำรงตำแหน่งผู้บังคับการตำรวจกองปราบปรามเป็นหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนในระหว่างนั้นมีการถกเถียงว่าจะดำเนินคดีกับนายสกุลธรหรือไม่ ในฐานะผู้ใช้นะครับหรือผู้จ้างวานตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 84 นะครับอย่างไรก็ดีในที่สุดก็ไม่มีการดำเนินคดีกับนายสกุลธร นะครับและไม่มีการเรียกนายสกุลธรมาสอบปากคำด้วย เพราะพยานเอกสารหลักฐานมีเพียงพอจะดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ทรัพย์สิน นะครับดังนั้นในการดำเนินการ หรือดำเนินคดีนี้จึงไม่ปรากฏรายชื่อของนายสกุลธรอยู่ในสำนวนเลย นะครับภายหลังมีกระแสข่าววิจารณ์ดังกล่าว นะว่าทำไมไม่ดำเนินคดีกับนายสกุลธรกองปราบปรามจึงมีการหารือกันในเรื่องนี้ และเห็นว่าอาจมีการเรียกนายสกุลธรเพื่อมาแจ้งข้อกล่าวหาในคดีนี้แล้ว นะครับทั้งนี้คดีที่ศาลอาญาทุจริตประพฤติมิชอบกลางมีคำพิพากษาเมื่อ 27 พฤศจิกายน 2562 นะครับมีคดีดำที่อท 76/2562 คดีแดงที่อท 228/2562 ระหว่างพนักงานอัยการนะครับสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดี ปราบปรามทุจริต 4 เป็นโจทก์ฟ้องนะครับ นายประสิทธิ์ อภัยพลชาญจำเลยที่ 1 และก็นายสุรกิจตั้งวิทูนิชจำเลยที่ 2 ฐานมีความผิดตำแหน่งหน้าที่ราชการ นะครับความผิดเกี่ยวกับเอกสารความผิดเกี่ยวกับพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต โดยจำเลยทั้งสองให้การรับสารภาพมีโทษจำคุก3 ปีนะซึ่งคดีนี้ก็เกิดขึ้นแบบนี้คดีนี้น่าสนใจนะประเด็นที่ว่าก็คือว่าทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ นะในอดีตเนี่ยเป็นของรัฐ แต่ปัจจุบันเนี่ยทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เป็นทรัพย์สินส่วนพระองค์นะครับเป็นองค์กรเป็นพระราชบัญญัติใหม่ขึ้นมาประเด็นก็คือว่า เจ้าหน้าที่นะฮะที่เกิดเหตุในสมัยนั้นเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐไหมนะฮะเข้าข่ายให้สินบนเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือไม่ตามมาตรา 82 เนี่ย พอดีมันผ่านมาแล้วแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ยประเด็นนี้นะน่าสนใจนะฮะคดีนี้ต้องจับตามองให้ดี ว่าตำรวจกองปราบปรามเนี่ยเขาจะแจ้งข้อกล่าวหากับธนาธรหรือไม่น้องขออภัยน้องชายของธนาธรหรือไม่ นะครับคดีนี้ก็กึ่งๆนะผมว่านะประเด็นต้องดูย้อนหลัง นะครับว่าขณะนั้นเป็นเจ้าที่ของรัฐจริงนะแต่ตอนนี้มันมีพรบเปลี่ยนไปแล้วนะ มันมีผลอย่างไรแต่คดีความเนี่ยมีอายุ10 ปีนะครับเรื่องนี้ก็ทำให้เราเห็นมากขึ้นล่าสุดฮะ นะล่าสุดเนี่ยท่าน อดีต ผู้พิพากษา นะครับ ท่านได้ให้แง่คิดไว้น่าสนใจนะ ให้แง่คิดไว้น่าสนใจอดีตผู้พิพากษาท่านชื่อ ท่าน บอกว่าหลังจากเรื่องราวของน้องชายธนาธรเนี่ย นะครับ จึงรุ่งเรืองกิจมีข่าวเกี่ยวกับสินบนเจ้าหน้าที่ หวังจะได้ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เป็นที่พูดกันมาอย่างก้างขวางนะครับแต่ในทางกลับกันไม่ค่อยมีฝ่ายค้านพูดเรื่องดังกล่าว นายชูชาติศรีแสงอดีตผู้พิพากษาศาลฎีกาได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวถึงกรณีนี้ว่า ทำไมฝ่ายค้าน กรรมาธิการและประชาชนและสื่อทั่วไปถึงไม่พูดกรณีของธนาธรเลยน้องของธนาธรเลยโดยข้อความระบุว่า นะครับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเสนอให้สินบนรองผู้อำนวยการ นะครับ สกุลธรนะขออภัย สกุลธรจึงรุ่งเรืองกิจเสนอให้สินบนรองผู้อำนวยการสำนักงาน ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์สื่อมวลชนไม่เสนอข่าวสสฝ่ายค้านและกรรมาธิการปปช.นะครับของสภาผู้แทนราษฎรเงียบฉี่ นะครับถ้าธนาธร ขออภัยถ้านายสกุลธรเป็นญาติหรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา สื่อมวลชนคงเสนอข่าวกัน ครึกโครมตลอดทั้งวันสสพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลและพรรคฝ่ายค้านอื่นๆคงออกมาถล่มผู้นำ ผู้กระทำและพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรหรือพลเอกอนุพงษ์จนเละเทะไม่มีชิ้นดีแล้วแต่เมื่อนายสกุลธรมีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้อยู่เบื้องหลังม็อบ ที่ประกาศนะครับ นายสกุลต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์สื่อมวลชนจึงไม่เสนอข่าวพรรคการเมืองและสสฝ่ายค้านจึงเงียบฉี่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น และ เป็นอยู่ในประเทศไทยก็เป็น แง่คิด ของท่านชูชาติอดีตผู้พิพากษาศาลฎีกา เรื่องนี้จับตามองฮะ นะต้องจับตามองตอนนี้ณปัจจุบันที่ผมทำคลิปเนี่ยยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหามีแต่ข่าวว่าจะมีการแจ้งข้อกล่าวหา พอแจ้งข้อกล่าวหาแล้วแน่นอนฮะเขาก็จะให้การปฏิเสธซึ่งหลักฐานพยานตัวบุคคลนะซึ่งจำคุกอยู่เนี่ยก็จะเป็นพยานปากสำคัญที่มัด เรื่องให้สินบนเจ้าหน้าที่ตามมาตรา 82 นะครับเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจเพราะเกี่ยวข้องกับธนาธร นะครับเพราะธนาธรที่ผ่านมาก็มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ นะครับแล้วก็ต้องการให้ สนับสนุน นะให้มีการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ในนั้นก็เรื่องของทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ด้วย นะครับคราวนี้ก็มีเรื่องราวของน้อง ที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทุจริต นะครับ เรื่องของทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์จึงเป็นที่น่าจับตามองนะครับว่าเกมนี้จะจบยังไงขั้นตอนแรกก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาพอแจ้งข้อกล่าวหาก็เข้าสู่กระบวนการของอัยการจากนั้นเข้าสู่กระบวนการของศาลนะครับนี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นฮะนำมาเล่าสู่กันฟังว่ามีความคืบหน้าขนาดนี้เมื่อไหร่แจ้งข้อกล่าวหาหรือไม่แจ้งข้อกล่าวหาเดี๋ยวมาว่ากันอีกยกหนึ่ง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
รางวัล United Nations Development Program Human Development Lifetime Achievement Award เป็นรางวัลความสำเร็จสูงสุดด้านการพัฒนามนุษย์ ซึ่งเป็นรางวัลชิ้นแรกของโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติ หรือ UNDP จัดทำขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสที่ทรงครองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี
ลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
เราจะอยู่อย่างจงรักอย่างภักดีเป็นใต้ฝ่าธุลีชีวิตยอมพลีให้องค์เหนือกล้าว มหาวชิราลงกรณ์ให้คงอยู่คู่ชาติไทยเราได้เป็นร่มเงาเหล่าพระศกนิกรเป็นพ่อของแผ่นดิน ยอมเลือดรินหลังแม่ร่างถูกฝังกลบลึกลงดิน ถึงลมหายใจตั้งสิ้นเพียงแค่พ่อของแผ่นดินได้ยังคงอยู่ต่อไป ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลี พระบาทพระปกเกล้าชาวไทยพ่อเป็นศูนย์รวมใจพลังศรัทธายิ่งใหญ่เป็นร่มไทรแผ่นดิน จะอยู่อย่างจงรักเราจะขอตายอย่างภักดี เพราะพวกเรานี้คือประชาชนของพระราชา หากใครมาคิดปองร้ายพวกเราจะปกปักรักษาเราขอสัญญาจะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี ยอมเลือดรินหลังแม่ร่างถูกฝังกลบลึกลงดิน ถึงลมหายใจตั้งสิ้นเพียงแค่พ่อของแผ่นดินได้ยังคงอยู่ต่อไป ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลี พระบาทพระปกเกล้าชาวไทยพ่อเป็นศูนย์รวมใจพลังศรัทธายิ่งใหญ่เป็นร่มไทรแผ่นดิน จะอยู่อย่างจงรักเราจะขอตายอย่างภักดี เพราะพวกเรานี้คือประชาชนของพระราชา หากใครมาคิดปองร้ายพวกเราจะปกปักรักษาเราขอสัญญาจะอยู่อย่างจงรักใต้อย่างภักดี จะอยู่อย่างจงรักเราจะขอตายอย่างภักดี เพราะพวกเรานี้คือประชาชนของพระราชา หากใครมาคิดปองร้ายพวกเราจะปกปักรักษาเราขอสัญญาจะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี เราขอสัญญาจะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี
สำหรับหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง YouTube นะฮะสำหรับทาง YouTube ก็สามารถที่จะกด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะฮะใต้คลิปแล้วก็ทาง YouTube เรานอกจากจะมีทางช่อง Vihok News แล้วนะฮะคลิปเก่าๆจะไปอยู่ในช่อง Vihok Time นะครับส่วนทาง Facebook นะครับสามารถติดตามได้ในฝั่งของ เพจเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาแล้วก็ Vihok News นะครับก็สามารถติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกดกระดิ่งนะฮะกดไลฟ์นะครับถ้ากดกระดิ่ง ตรงบริเวณคลิปก็จะสามารถรับชมคลิปใหม่ๆได้ทันทีฮะสำหรับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม LINE นะฮะของ V6 ก็สามารถเข้าได้นะฮะ @V6news ครับ